ครับก่อนสิขุดมันสำปะหลังแปลงนี้เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาสรุปสูตรปุ๋ยที่ผมใส่ทั้งเบิดนะครับเป็นปุ๋ยทางใบมาเบิ่งกันครับ
อันนี้คือ ผลิตภัณฑ์ที่ฉีดทางใบที่ผมใส่ทั้งเบิดเลย อันแรกล้นไร่คู่กับปุ๋ยเกล็ดชาลีเฟสสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดเดือนหนึ่งถึงสองเดือนอายุมันสามเดือนใช่ตัวนี้ครับ ล้นไร่บวกกับปุ๋ยเกล็ดสูตรสามสิบ สิบแปด สิบหรือว่าใส่ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ครับอายุมันสามเดือนขึ้นไปสี่เดือนห้าเดือนตัวนี้ครับ ล้นไร่บวกศูนย์ศูนย์หกศูนย์ครับ
สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาวิธีการลดต้นทุนการผลิตมันสำปะหลัง เปลี่ยนจากการใส่ปุ๋ยทางดิน มาใส่ปุ๋ยทางใบ ผมแนะนำตัวนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ล้นไร่บวกกับปุ๋ยเกล็ดนะครับฉีดพ่นทางใบถึงหัวมันสิบ่บิ๊กเบิ่มโคตรใหญ่แต่ก็พอไปวัดไปว่าได้ครับ เอามาลองเบิ่งอีกจักเงาครับ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ล้นไร่หนึ่งซองก็สามารถฉีดได้เกือบเศร้าไร่พุ่นละครับ หามาทดลองจากซองสองซองก็บ่เสียหายแน่นอนครับ